สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องนะคะ แล้วก็รีวิวกระเป๋า Dior ใบนี้ให้ทุกคนฟังนะคะ ใบนี้ก็คือ Dior นะคะ รุ่น D Joy ในไซส์ small นะคะ ส่วนสีที่เราเลือกมาก็เป็นสีขาวนะคะทุกคน แล้วก็นี่ก็คือ Gold Hardware นะคะ เรายังไม่ได้แกะพลาสติกของเขาเนาะ ที่เราเลือกสีขาวก็เพราะว่าเรายังไม่มีสีขาวในคอลเลกชันเลยนะคะ มีแต่ใบนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่า เห็นไหมคะ ใบนี้ดูน่ารักกว่าเยอะเลย แล้วมันก็ดูแบบเป็นทางการกว่านะคะ แล้วเราก็ซื้อ Mitzah silk scarf มาผูกด้วยนะคะ แล้ว SA เขาก็ช่วยเราแบบว่า decorate นะคะ แล้วก็มาผูกโบตรงปลาย น่ารักมากเลยนะคะทุกคน แล้วว่ากระเป๋าใบนี้พอผูกโบหรือว่าเอา silk scarf มา decorate แล้วเนี่ย มันดูน่ารัก มันดูแบบสนุกสนานมากกว่า ถ้าไม่มี silk scarf นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับด้านนี้ มันจะดูออกเป็นทางการมากกว่า แต่พอมี silk scarf แล้วดูแบบน่ารักมากขึ้นเยอะเลย แล้ว silk scarf นะคะ ที่เราเลือกมามันก็จะแบบมีเป็นดาวของ Dior นะคะ แล้วก็มีลายอื่นๆ ก็จะมีสีขาว สีดำ สีชมพูนะคะ เราคิดว่ามันเหมาะกับกระเป๋าสีขาวใบนี้มากเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งมันก็ช่วย protect handle ด้วยนะคะ ไม่ให้มันดำ เพราะว่ากระเป๋าสีขาวเนี่ยก็ต้องใช้การระมัดระวังนิดนึงนะคะ ใบนี้ได้จากช็อปของ Dior ที่ Brisbane นะคะ ก็จะตั้งอยู่ใน Queen Street Mall นะคะ ก็เป็นช็อปที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ จะมีประมาณ 3-4 section มี section กระเป๋า section รองเท้า section jewelry แล้วก็ ready to wear ค่ะ แล้วก็มาคุยเรื่องกระเป๋าใบนี้ต่อนะคะ จริงๆ แล้วตอนที่กระเป๋าใบนี้ release ออกมา มันก็ไม่ค่อยเข้าตาเราเท่าไหร่เนาะ มันไม่ใช่ love at first sight เลยนะคะทุกคน ใช้เวลาค่อนข้างหลายเดือนนะคะ กว่าที่เราจะรู้สึกชอบกระเป๋าใบนี้ขึ้นมานะคะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราคงเคยชินกับการเห็น Lady Dior bag มานานนะคะ ซึ่งเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมนะคะ หรือว่า square shape แต่ทรงกระเป๋าใบนี้เป็น rectangular shape นะคะทุกคน สัดส่วนเขาก็จะอยู่ที่ 22 เซนติเมตรนะคะ ความสูงก็ 12 เซน แล้วความลึกก็ 6 เซนค่ะ สามารถใส่ essential ต่างๆของเราได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนะ ก็เปิดกระเป๋าขึ้นมานะคะ มันก็จะมี flap ข้างในนะคะ แบบนี้ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีช่องให้หนึ่งช่อง เราก็จะเริ่มจากมือถือนะคะ อันนี้คือ iPhone 14 Pro อันนี้ก็เป็นกระเป๋าตังค์นะคะ แล้วนี่ก็คือกุญแจรถกุญแจบ้านนะคะ แล้วขาดไม่ได้เลยก็คือลิปสติกค่ะ แล้วเราก็จะปิดกระเป๋าไว้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ส่วนสายกระเป๋าก็จะมี 2 แบบนะคะ อันนี้เป็น shoulder strap นะคะ เวลาสะพายมันก็จะอยู่ประมาณเลยเอวขึ้นมานะคะ แต่ว่าสายเนี่ยปรับไม่ได้นะคะเขาฟิกไว้แล้ว แต่ว่าเอาออกได้ค่ะ ก็จะมีเครื่องหมาย CD อยู่ตรงนี้ด้วย แบบที่ 2 ก็จะเป็น shoulder strap อันนี้นะคะ ส่วนความยาวเราไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าปรับได้เหมือนเดิมเนาะ ก็ปรับยาวได้ปรับสั้นได้ อันนี้คือสั้นสุดนะคะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณช่วงเอวของเรานะคะ ส่วนความสูงของเรานะคะ เราไม่ใช่เป็นคนสูงนะคะ สูงแค่150เอง มันก็จะอยู่ประมาณช่วงเอวอะค่ะ เราก็ถาม Dior นะคะว่าเขามีบริการเจาะรูเพิ่มให้หรือเปล่า คือเขาไม่มีเนาะเขาบอกว่าให้เราไปทำข้างนอกเอง แต่ถ้าเกิดเราไปเจาะรูเพิ่มเนี่ย warranty ของกระเป๋าก็หมดไปนะคะ เราก็คงจะรอไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ เอาให้แบบชัวร์ๆมั่นใจว่าอยากได้สั้นกว่านี้ ก็ค่อยไปเจาะทีหลังนะคะ ส่วนหนังก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะเป็น Cannish Lamb Skin นะคะ ก็จะมีความนุ่มของหนังแกะ แล้วเขาก็จะตกแต่งกระเป๋าด้วย Dior Charm นะคะ ก็อย่างที่พูดไปนะคะ ตอนเราเห็นกระเป๋าใบนี้ครั้งแรก มันก็ไม่ค่อยเข้าตาเราเท่าไหร่เนาะ แต่พอขึ้นปีใหม่หรือว่าปี 2023 มาเนี่ย เราคงจะเห็นแบบคนถือกันบ่อยขึ้นนะคะ อย่างเช่นพวกอินฟลูเอนเซอร์นะคะ บางคนถือเราก็แบบดูเก๋ดูชิคดีนะคะ จริงๆแล้วกระเป๋าใบนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับ re-edition ของกระเป๋าทรงคลาสสิกอย่างเช่น Lady Dior นะคะ แต่เขาทำ shape ให้แบบดูเก๋ไก๋ขึ้น ดู fresh มากขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้เราชอบกระเป๋าใบนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วการเป็นมาของกระเป๋า Lady D Joy ทรงเนี้ย ก็คือการเอารูปทรงของ Dior East West Bag มาประยุกต์นะคะ ให้ออกมาเป็น Lady Dior ทรงใหม่แบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมี 3 ไซส์ให้เลือกนะคะ ก็จะมีรุ่นไมโครนะคะ รุ่น small แล้วก็ medium ค่ะ คราวนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันเรื่อง tax refund นะคะ หรือว่า tourist refund scheme ย่อสั้นๆว่า TRS นะคะ ก็คือคนไหนที่มาเที่ยวออสเตรเลียเป็น tourist เนี่ยแหละ เราซื้อของจากร้านค้านะคะจำนวนมากกว่า 300 เหรียญขึ้นไป แล้วก็จะออกจากประเทศภายใน 60 วันเนี่ย ก็สามารถที่จะเคลม tax คืนได้นะคะ ส่วน process ก็ง่ายนิดเดียวนะคะทุกคน เราก็แค่บอกพนักงานนะคะว่าเราเป็น tourist แล้วเราต้องการจะเคลม tax คืนนะคะ เขาก็จะออกใบ invoice ให้เรานะคะ แล้วในนั้นเนี่ยมันก็จะระบุค่าภาษีต่างหากนะคะ ส่วนคนไหนที่spend เงินไปมากกว่า 1,000 เหรียญเนี่ย ก็อย่าลืมเช็คนะคะว่าใน invoice เนี่ยมีชื่อเรา นามสกุลเรา แล้วก็ที่อยู่เราอยู่ในนั้นด้วย นี่คือเป็นกฎของออสเตรเลียนะคะ แล้ว invoice เนี่ยเราก็ต้องยื่นให้กับ ABF officer นะคะ ซึ่งอยู่ใน airport ถ้าเกิดเป็น Brisbane International Airport เนี่ย ออฟฟิศตรงนี้ก็จะอยู่ข้างหลังของ Immigration นะคะ แล้วจากนั้นก็จะมี officer มาเช็คของของเรานะคะ เพราะฉะนั้นของของเราเนี่ยจะต้องอยู่กับตัวเราเนาะ เป็น carry on ส่วนที่ออสเตรเลียเขาคืนเงินกันยังไง เขาก็คืนเงินผ่านทางบัญชีของเรานะคะ ภายใน 60 วัน เขาจะไม่มีแบบเป็นเงินสดนะคะ ตามประสบการณ์ของเราแล้วเราได้เงินคืนผ่านบัญชีของเราภายใน 2 อาทิตย์นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับการรีวิวกระเป๋าน้อง Dior ใบนี้นะคะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อัปโหลดอีกสักพักหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราจะเตรียมตัวไปต่างประเทศนะคะทุกคน คลิปต่อไปเราก็อาจจะเจอทุกคนที่ประเทศนั้นนะคะ เราไม่บอกนะว่าไปประเทศไหน ก็เก็บไว้เป็นความลับละกันหรือว่าเซอร์ไพรส์นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ เราเจอทุกคนใน episode หน้าค่ะ บ๊ายบาย